อะไรเว้ย
อืม เป็นไงคะ
เกือบหลับแต่กลับมาได้ค่ะ
อืม
ก็ถึงบ้านแล้วอีก10 กว่าโล20 โล
แวะกินข้าว
ได้กินข้าวข้างทางก่อน
คะน้าหมูกรอบ
ต้องหาอะไรกินไม่ไหว ไม่ว่าไม่ว่า คือ ไม่จอดคือไปต่อไม่ได้แหละง่วง
เดี๋ยวเหยียบเข้าไปเลยนะ
ร้านนี้อร่อย ตรงนี้หมู่บ้านอะไรนะ หมู่บ้านอะไร อ๋ออยู่ดอนแต้ว หมู่บ้านดอนแต้ว จะเป็นร้านข้างทาง ให้เขียนว่าข้าวมันไก่ขาหมูอาหารตามสั่ง เจนาใช่ไหม เจนา อร่อยอร่อย
กินข้าว
น้องชายก็มากินประจำ หวาน นี่ของการ์ตูนครับ เอาลูกโดดพ่วง อุ้ยโดดไป2 เมตรตา เจ้าของร้านอยู่โน่น
นอนอยู่
ร้านน่ารัก สีโกโก้ด้วย มาจากทุกคนมากินข้าวเลย เดี๋ยวลอง
ไข่เจียว
ไข่เจียวเขาก็ทำอร่อยตรงนี้
จ้ะ นั่งได้
ไข่เจียวก็ใส่หอมใหญ่ให้แต่นะ
จ้ะ วางที่อะไรก็จ้ะ
ผ่านมาก็แวะเด้อบ้านดอนแต้ว เลยโนนไทยมา
เจนาข้าวมันไก่
เจนาข้าวมันไก่ข้าวขาหมู อาหารตามสั่ง โอ้หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า ไม่ได้มานานเลยพี่ อะไรว่า <laughs> หนูจะได้กินแล้ว อืม ไม่ทำอร่อย